ส สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พี่น้องป้องปาย อัปเดตสภาพอากาศอีกแล้วครับ สุขสวัสดิ์ สี่สิบห้า ครับ น้ำเพิ่งจะลดไปครับ น้ำท่วมมื้อนี้เพิ่งจะลดไป สภาพอากาศมื้อนี้ก็ครึ้มไปทั่วบริเวณครับ ครึ้มไปเบิด บ่เห็นตะวันเลย เห็นพอสลัวสลัวนี่แหละพี่น้อง อากาศครึ้มดี ฝนก็รินซอกแซกซอกแซกซอกแซก อืม ฝนตกซอกแซกซอกแซกครับพี่น้องครับ อืม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมรับแยงนำกันเด้อครับเด้อ อืม อากาศดี ครึ้มแต่ว่าบ่มีลมจักเม็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ครึ้มแต่ว่าบ่มีลมเลย ไม่มีลมสักนิดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีลมเลย ครึ้มมาก ครึ้ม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  อืม อืม ครึ้มครับ มื้อนี้ครึ้มดีแท้ๆ ครึ้มดี รถมารับน้ำมันเหมือนเขาแจกกันล่ะพี่น้องมื้อนี้รถเต็มลานเช้าๆวุ่นวายมากๆเลย เช้าๆวุ่นวายมากๆ แดดกำลังออกแล้วครับ ขออยากให้เป็นแบบนี้เบิดมื้อครับเอ้ย ขออยากให้เป็นแบบนี้ทั้งวันครับพี่น้อง อืม อืม ฝนยังรินซอกแซกซอกแซกอยู่ บางๆรินลงมาบางๆ อืม ฝนรินเบาๆฝนรินเบาๆ ครับ พี่น้องเอ้ย สายแล้วล่ะ ยังบ่ทันกินข้าวงายอยู่ เตรียมของกินข้าวงายกันนะพี่น้อง อืม เปิดแอมซะเลย เมนูเช้ามีหยังแหน่น้อมื้อนี้น้อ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  เมนูเช้ามีอิหยังบ้างมื้อนี้พี่น้อง เมนูเช้ามีหยังแหน่พี่น้องมาเบิ่งกัน ไก่ทอดครับตลาด ไก่ทอดตลาดเปิดออกหอมหวยเลยครับ อันนี้ก็คือสิแม่น ต้มปลาค่อใหญ่ครับ ต้มปลาค่อใหญ่เด้อครับเด้อมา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  ต้มปลาค่อใหญ่แล้วก็มีผลหมากรากไม้นิดๆหน่อยๆ กล้วยอ้อยไข่ก็มี มาพี่น้องมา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 แซ่บๆนำผม อืม ข้าวสวยร้อนๆ ซิมต้มปลาค่อใหญ่กันนะออกส้มๆจักหน่อยบ่ อืมได้ใจครับ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมามา ไก่ทอด อืม อืม ไก่ทอด ตลาด ปลาส้มเฮ็ดเอง แซ่บๆพี่น้องมามามา อืม อื้อฮือ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ อื้อฮือ ได้ใจครับแซ่บ ปลาค่อใหญ่เดะครับบ่แม่นปลาค่อน้อยเดะ ใหญ่อีหลีอหลอว่าซั่นเถาะไป มาบ้านพงศธรกินกับข้าวนี่ล่ะครับพี่น้อง มามา แซ่บๆ